เมื่อแขกพิเศษจากเชียงใหม่มาเยือนนะครับ และอยากไปนั่งชิลๆ เดี๋ยวดูกันครับว่าเราพาไปที่ไหน
ตอนนี้เราก็มาถึง บ้านหาดผาขนนะครับ เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวใหม่ซึ่งผมก็ไม่เคยมานะฮะ ก็ลักษณะก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นแพนะครับ แล้วก็ ลากจูงครับผม ก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน นะครับ แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับ มาถึงแล้วนะครับหาดผาขนนะครับ ก็ผมไม่เคยมา แต่ว่าวันนี้เองเนี่ยเรา โทรมาจองแพไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็เอา น้ำเย็นน้ำอะไรมาด้วย ที่สำคัญเนี่ยที่เนี่ยมีอาหารขาย เราสั่งได้จากข้างบนนะครับ เนี่ย เราสั่งจากข้างบนนะครับ แล้วเราก็ให้เอาลงแพนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน บนแพกัน นี่ฮะ แพเราเบอร์ 31 นะครับ นี่ นี่ ก็
ป้าไปป้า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 
ป้าสบายมากเลยลุงป้าสบายมากเลย
เอา
นั่งตรงนั้นก็ได้นั่งลงไปแล้วก็เอา
แล้วมึงมีน้ำแข็งโอ้
โอ้เปียกได้เลยลูก เราก็นั่งหย่อนขา
ทีที่มาถึงนะฮะ
โอเค
คนนี้ก็ลงทันที เนื่องจากว่า น่าจะอั้นมานาน
เอาถุงขยะมาตัวเนอะ
นี่ครับ
นายเอ็มมา
โอ้โหอาชีพเดิมของพ่อ
อาชีพเดิมอาชีพเดิม
พี่นึกถึงตอนนะนี่ใช่ไหม
เก็บของไว้
นั่งไปอ่ะ
สมาชิกเรานะครับ นอกจากคนถ่อ
หนูอยากลง
มาวันมา
ไปจันเจ้าไป
เฮ้ยกำลังดีแล้วตรงนี้ จะไปไหนต่อ คือเขาห้าม
นี่นะฮะ เดี๋ยวที่เราอาหารที่เราสั่งไว้ก็จะมาเรืออย่างนี้ นี่แหละครับ
สบายมากเลย
พอถึงปั๊บเราก็เอา
สบายใช่
อาหารที่เราสั่ง นะฮะ ก็มีการ
ไปเลยไปอย่างไปแล้วเหนือกับอาบีนี่กำลังแข่งเรือกันอยู่กำลังแข่งน้ำหนักกันอยู่
เหยื่อมัน
กำลังแข่งน้ำหนักกันอยู่
ลงน้ำไปแป๊บนึงนะครับ ทุกคนก็หิวอีกแล้ว เผื่อทุกคนลืมนะครับ ว่าเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวกันมา สวยฮะ
ไม่น่าไว้ใจกูจะไปถ่ายรูป
ถ่ายแล้ว ถ่ายไปแล้วถ่ายคลิปไปแล้ว
ลงมา น้ำเย็นดีมากครับ
อ่ะสองสาว เย็นดีไหมคะ นี่มีคนหลบไปแล้วจะ
ถึงจะอายุ56ก็เล่นน้ำได้นะครับ
นี่ฮะ เขาเล่นน้ำกันเต็มที่เลยครับ ลม เย็นมากเลยครับ บรรยากาศสบายมาก ถ้าใครมีเวลานั่งชิลๆนะครับ แนะนำที่นี่เลยครับ
มีคนมาส่งพร้อมเสิร์ฟกับข้าว ขากลับเนี่ย เราต้องห่อเอง ดูและดูในท้ายผมดิฮะ
มึงอย่าถ่ายคลิปมาก มึงถ่อมาก
ชีวิตบั้นปลาย อันนี้คือขากลับ
ขา
วงเวียนชีวิต
มาอย่างราชาฮะ
ขามาอย่างราชาค่ะ
วงเวียนชีวิต ชีวิตบั้นปลาย ของ
ซ้ายหน่อยค่ะ ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย
โอ้ย
ซ้ายหน่อย
วงเวียนชีวิตของคุณลุงท่านหนึ่ง
ลง56
ตีแม่งด้วยไม้ไผ่เลย
และแล้วนะครับ เราก็ พอกลับมานะครับ ถึง ฝั่งเรียบร้อยนะครับ
ภาคแรกๆเลยที่เขาวิ่ง
โจ้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สนุกสนานครับผม ถอนตัวครับ แล้วก็เดินกลับขึ้นฮะ สะพานที่เรามองมาจากข้างล่างนะครับ โอ้โห ชีวิตเสี่ยงมากถ้าไป นะครับ เราก็ ออกจากหาดผาขนแล้วนะครับ จบภารกิจวันนี้แล้วครับ ไปย่างเนื้อกันอีกนิดที่ชิดชายชลดีกว่า